อ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับอ่าบ่อเล็กอีกบ่อหนึ่งนะครับก็เกือบเสร็จแล้ว อ่าตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย บ่ายสองกว่าเกือบบ่ายสามครับ เนี่ย เสร็จไปแล้วลูกหนึ่ง ทำการสระสวยๆบ่อเล็กๆนะฮะ ไม่เรียกว่าสระหรอกเรียกว่าบ่อเล็กๆนี่ อันนี้ก็ ประมาณสี่เมตรคูณสี่เมตร ส่วนตัวนี้ก็หกคูณหก เสร็จแล้วครับ เหลือไปเคลียร์ดินด้านหน้าก็จบแล้ว ใจเย็นจริงๆเลยเสียบอมเนี่ย ป๊ายันเนี่ยปัดปัดปัดเอาแล้วลูกๆเอาไปเลย <laughs> ลากไปเนี่ยถือสโลปในตัวเลย ดินจะพอใส่คันไว้เนี่ย เออ อืม ใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือมุมสุดท้าย ใจร้อนไม่ได้นะ มันอาจจะแสงอาจจะจ้านิดหน่อยนะ อ่ะค่อยเกาไป ก็ช่วงนี้ใครต้องการก็เรียกใช้ได้นะครับ ก็ตามระยะทางครับ ถ้าใกล้หน่อยก็ ถูกหน่อย ถ้าไกลหน่อยมันก็ต้องบวกเพิ่มนิดหน่อยครับ ก็ค่าน้ำมัน ไกล ถือว่า สำเร็จนะครับเรียบร้อย แต่งละแต่งละ จบแล้วครับ โอ้เมื่อเช้านี่กว่าจะมาถึงที่นี่ จี พี เอส เนี่ยพาหลงทาง พาหลงเข้าป่าไป โอ้ อย่างยับเลยสิรินี่ สุดยอดเลย ตอนมาขึ้น บ้านใหม่ท่านประมงกาบเชิงนี่ก็หลง <laughs> ไอ้นี่มาก็หลงไปตั้งเกือบสามกิโลครับ <laughs> เจ้าของเจ้าของงานปักหมุดอยู่กับที่ตรงนี้แหละแต่ว่ามันเป็นหล่นอยู่นู่นอีกมุมหนึ่ง หลงไปอีกทางหนึ่ง โอ้มันไม่ใช่ง่ายๆเลย อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามป๊ายันแม็คโคด่วนครับสวัสดีครับ